สวัสดีครับวันนี้ Golight เราจะพามาชมสินค้าทั้งหมดของ Golight นะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นสปอตไลท์รุ่น Go B นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กหน่อยกระทัดรัดเหมาะกับติดรถ ทั่วๆไปนะฮะ อาจจะใช้สำหรับกรณีฉุกเฉิน ครับไปดูตัวที่2ครับ ตัวที่2เป็นสปอตไลท์ปรับด้วยรีโมทเช่นกันนะครับเป็นรุ่น Striker ครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่3กันเป็นสปอตไลท์ปรับด้วยรีโมทรุ่น Radio Ray นะฮะ และนอกจากนั้นเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นสปอตไลท์รุ่น LED นะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถปรับทิศทางได้นะครับเป็นลักษณะ fix นี่ครับตัวนี้ครับแสง สุดยอดครับ นี่แสงเวลากลางวันนะครับเรามาถ่ายทำกันที่เหนือเขื่อนศรีนครินทร์ กลางวันแสกๆเวลาเที่ยงตรงครับ ครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายของ Golight ก็จะเป็น LED นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น แสงในลักษณะ ที่เป็นแสงออกแนวกว้างนะครับ ครับนี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ ยี่ห้อ Golight นะครับ